สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้หมอกรินก็จะมาบรรยายนะคะ บรรยายเรื่อง สิ่งต้องห้ามเนี่ยคำโบราณไม่บานบุรีนะคะ คำโบราณอันนี้ก็ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หมอกรินจะ เล่าขานให้ฟังนะคะ หมอภาษาอีสานนี่ค่ะแปลว่าเพื่อนแปลว่าเสี่ยวนะคะหมอกรินก็คือเพื่อนกรินคนนี้จะมาเล่าขานให้ฟังนะคะ คำโบราณไม่บานบุรีนะคะ สิ่งต้องห้ามเวลาเราทำอะไรนะคะหมอกรินจะยกมาพูดอยู่ 3-4 ข้อ 3-4 หัวข้อนะคะ ที่ห้ามพูดนะคะห้ามพูดแล้วก็ ห้ามพูดเพื่อป้องกันอันตรายจากสถานการณ์ต่างๆที่เรากำลัง เผชิญหรือดำเนินอยู่นะคะ ยกตัวอย่างอันข้อแรกนะคะเข้าป่า เวลาเราอยู่ในป่านะคะห้ามถามถึงงูห้ามพูดถึงเสือหรือสิ่งอันตรายทั้งหลายที่เรามองไม่เห็นนะคะ เขาบอกห้ามพูดนะอันนี้คุณตาคุณยายเขาสอนมานะคะแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดแล้วก็มันก็มีผลนะบางครั้งเนาะเรื่องแบบนี้เขาห้ามไว้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเราก็ไม่พูดแค่นั้นก็จบเนาะ แล้วก็ห้ามฉี่รดต้นไม้ใหญ่นะคะเวลาเราเข้าไปในป่าอะไรเงี้ย ไปฉี่รดต้นไม้ไปฉี่ที่ไหนก็ได้คุณจะฉี่ในที่พื้นๆอะไรคุณก็ต้องยกมือไหว้นะคะขออนุญาตขอโทษขอโพยเจ้าป่าเจ้าเขานะว่าลูกขออนุญาตนะเพราะตอนนี้อั้นไม่ไหวแล้วอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่าไปยืนฉี่รดต้นไม้ใหญ่นะคะเพราะมันอาจจะเป็นการลบหลู่ ลูกขเทวดานะคะที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่หรือนางไม้ต่างๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็ห้ามพูดจาท้าทายหยาบคายและลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขานะคะเวลาเข้าไปในป่าในเขาเนี่ยเขาไม่ให้พูดคำสบถคำด่าคำหยาบหรืออะไรหรือไปพูดจาแบบว่า อาจจะพูดไม่ดีอ่ะเขาห้ามพูดนะคะ แล้วก็นี่คือเข้าป่าเนาะเสร็จแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยฮะ ห้ามถามหาผี ห้ามขานรับเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ แล้วก็ห้ามทักเมื่อได้ยินเสียงดังแปลกๆดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรต่างๆอยู่ฝาบ้านอยู่หน้าต่างอยู่อะไรเราอะอย่าทักว่าเอ้ยอะไรอะไรอย่างนี้นะคะกลางคืนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนนะคะ คนโบราณก็บอกว่า ก็ประมาณว่าถ้ากวาดก็กวาดมันก็จะกวาดเอาโชคลาภเงินทองหรือสิ่งดีๆออกไปอย่างนี้นะคะแต่ถ้าทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ประมาณว่าถ้ากวาดกลางคืนอาจจะกวาดเอาสิ่งของมีค่าที่เราทำตกหล่น ทิ้งไว้อะจะตกหล่นไปตอนไหนเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยถ้าเรามากวาดตอนกลางคืนเนี่ยสมัยก่อนมันก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะว่าเดี๋ยวนี้ถึงจะมีไฟเยอะแยะบางครั้งไฟกับกลางวันมันก็จะต่างกันนะเนาะบางทีไปกวาดกวาดบางทีเราก็นั่นแหละเขาให้ถือเราก็ไม่เห็นเป็นไรกวาดกลางวันก็ได้เนี่ยเพราะว่ากลางคืนก็เป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลาที่เราจะต้องรีแลกซ์นู่นนี่นั้นไม่ใช่เวลามาทำความสะอาดบ้านเนาะ ก็ว่าไปนั่นแหละ แล้วก็ ห้ามตากผ้าทิ้งไว้ในราวผ้านะตอนกลางคืนเนี่ยอย่าตากผ้าข้ามคืนน่ะ พอแดดหมดเนี่ยตอนบ่ายๆแก่ๆแดดอ่อนลงเนี่ยก็ต้องรีบเก็บผ้าแล้วนะคะแห้งไม่แห้งก็เก็บก่อนประมาณนี้เนาะเพราะเหตุผลอะไรเขาถึงห้ามตากผ้าข้ามคืนอ่ะห้ามตากตอนกลางคืนทิ้งไว้อ่ะเพราะเขาเชื่อว่ากลางคืนเนี่ยเป็นเวลาของภูตผีเขาจะออกมาเร่ร่อนนะอาจจะมีพวกกระสือพวกกระหังอะไรพวกนี้ก็มีเนาะตามโบราณเขาบอกเนาะพอออกมาเร่ร่อนปั๊บเนี่ย เขาไปกินของเน่าของเสียอะไรมาหรืออะไรก็แล้วแต่ของดิบของเสียอะไรมาเสร็จแล้วเขาอาจจะมาเช็ดปากที่ผ้าที่เราตากเอาไว้ นะเขาเดินผ่านเขาก็เช็ดปากนู่นนี่นั้นเนาะเสร็จแล้วพอเราเอามาใช้เอามานุ่งมาห่มเนี่ยก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้อันนี้นะคะคือท่านเตือนไว้อย่างนี้นะค่ะแต่ถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือเวลาตากผ้าข้ามคืนเนี่ยน้ำค้างมันก็อาจจะหล่นลงมาโดนผ้าเนาะผ้าก็จะอับชื้นแล้วมีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเหม็นอับก็ต้องตากซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้ไม่ได้ใช้สักทีนะคะ <laughs> ประมาณนี้อะค่ะ บางคนก็เคยชินตากนึกจะใส่อ้าวอันนี้นึกจะใส่ตัวนี้แล้วก็เดินไปหยิบเอาในราวตากผ้าเลยหมดเรื่องไม่ต้องเก็บหรอกขี้เกียจอะไรเงี้ยเอาเข้าตู้ขี้เกียจเดี๋ยวก็ต้องเอาออกมาอยู่ดีอะไรก็มีคนประเภทขี้เกียจว่าง่ายมันก็เยอะนะคะคนโบราณเขาก็สอนลูกสอนหลานไว้ดีนั่นแหละจะได้ฝึกฝนคนให้มีระเบียบ ตากเสร็จแล้วไม่มีแดดก็ต้องเก็บอะไรอย่างนี้เนาะนี่แหละวิธีการ สอนลูกหลานก็ต้องพูดอย่างนี้แหละถ้าไม่บอกว่ากลางคืนนะตากเอาไว้นะกระสือมันจะมาเช็ดปากอยู่อย่างเงี้ยพอพูดอย่างนี้มันก็กลัวไงพอมันกลัวมันก็เก็บไงคือคนมันขี้เกียจอะบางทีมันก็ขี้เกียจจะเก็บอะปล่อยเลยไปพอเราพูดในเรื่องที่น่ากลัวเข้าเป็นกุศโลบายเนาะ มันก็เก็บอะคนเรามันก็กลัว <laughs> นี่แหละที่ว่าคนโบราณนี่ฉลาดนะคะคนโบราณนี่ไม่ได้บานบุรีเหมือนหลายๆท่านพูดนะคะ แล้วก็ มาถึงหัวข้อใหม่นะคะคือเวลากินข้าวกินน้ำเนี่ยเขาห้ามอะไรบ้างนะคะ ห้ามพูดคำหยาบนะคะเวลาเราจะกลืนข้าวลงคอเราเนี่ยจะกลืนอาหารกลืนน้ำเนี่ยห้ามพูดคำหยาบหรือพูดสบถคำไม่ดีนะคะแล้วพอพูดไม่ดีคำไม่ดีคำที่ไม่เป็นมงคลเสร็จแล้วก็กลืนลงไปกลืนข้าวกลืนน้ำลงคอไปมันก็เปรียบเสมือนจะกลืนคำเหล่านั้นลงไปในท้องด้วยนะคะก็หมายถึงกลืนสิ่งไม่ดีลงไปด้วยอ่ะ คำไม่ดีเหล่านั้นนะเอาลงไปในท้องมันก็เหมือนแช่งตัวเองนั่นแหละค่ะ เช่นคำว่า จะอ่านเป็นห่านแล้วกันนะคะจริงๆก็เอานอหนูออกนะคะเช่นคำว่าห่านเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคำว่าห่านมันคือโรคร้ายชนิดหนึ่งเนี่ยที่ระบาดในอดีตเนาะเช่นพวกอหิวาตกโรคอะไรพวกเนี้ยหรืออะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายนั่นแหละไอ้ตัวนั้นน่ะใช่ไหมตัวห่านน่ะใช่ไหมถ้าเราสบถเอาคำพวกนี้ไม่ดีเอาคำไม่ดีเหล่านี้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเป็นต้นติดเป็นนิสัยอะ โดยเฉพาะตอนกลืนอาหารกลืนน้ำมันก็จะเข้าไปในตัวเราเองนะคะคำพวกนั้นเนี่ยการที่มีอะไรเข้าไปไม่ดีไม่ดีบ่อยๆนะมันก็ใครล่ะจะรู้ล่ะใช่ไหมมันก็อาจจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เหนือธรรมชาติสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีจริงนะคะ แล้วก็เวลาทานอาหารกินข้าวกินน้ำเนี่ยก็ห้ามคุยกันเรื่องน่ากลัวเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจเพราะกลืนอาหารน้ำลงไปในท้องแล้วเนี่ยก็จะกลืนเอาสิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลเหล่านั้นน่ะลงไปด้วยนะคะ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารไม่ปกติ ไม่ดี แต่ถ้าทำบ่อยๆชอบมานั่งจับเจ้าคุยกันเวลากินข้าวบ่นท้อแต่เรื่องทุกข์เรื่องเศร้า เรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเวลากินกลืนแต่เรื่องน้ำตาก็เช็ดหัวเข่าไปก็พูดไปกินไปทะเลาะกันไปบ้างตัดพ้ออะไรกันถกเถียงกันก็มาถกในเวลากินอาหารเนี่ยไม่ดีนะคะควรจะเลือกเอาเวลาอื่นนะคะถ้าก็กินข้าวเสร็จอะไรแล้วถ้ามีเรื่องคุยกันก็ว่าไปให้มันย่อยสักหน่อยแล้วก็เรียกกันมาจับเข่าคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทำบ่อยๆร่างกายจะเจ็บๆออดๆแอดๆนะคะมันจะเป็นป่วยได้ง่ายค่ะเวลาเรากินอาหารแล้วเรา สุขภาพจิตใจในขณะที่รับประทานอาหารเนี่ยมันไม่ดีเนาะร่างกายเราก็ระบบต่างๆภายในร่างกายเราก็จะฟั่นเฟือนไปด้วยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆหากเราพูดแต่คำดีๆประโยคดีๆก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเรา ปากเรานะคะหากเรียกหาสิ่งดีๆบ่อยๆพูดเอาแต่สิ่งดีๆเข้าตัวบ่อยๆ มันก็อาจจะสำเร็จตามที่เราปรารถนาได้นะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่วาจาที่เป็นกายสิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นไปได้ตามแรงอธิษฐานนะคะตามแรงอธิษฐานเพราะฉะนั้นความศรัทธาเป็นบ่อกเกิดแห่งปาฏิหาริย์นะคะจงศรัทธาในความดีจงศรัทธาในคำพูดที่ดีๆจงศรัทธาในสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังอย่าท้อแท้อย่าตัดพ้อสบถหรือให้ร้ายกับชีวิตตัวเองบ่นท้อ ด่าทอไปทั่วหมดว่าฉันผิดอะไรฉันเป็นอะไรยังไงทำไมไม่เมตตาฉันเลยฉันทำดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็ไม่เคยได้ดิบได้ดีอะไรเลยคนทำไม่ดีเห็นได้ดีถมไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่านะคะพวกนี้ยิ่งตัดพ้อเท่าไหร่เทวดาท่านก็ยิ่งจะหันหลังให้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหันหน้าเข้าสู้กับความดีนะคะพี่กลินหมอกลินก็มีความรักและหวังดีปรารถนาดีต่อมวลมนุษยชาติเพื่อนร่วมโลกทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ความศรัทธาเป็นบ่อเกิดแห่งปาฏิหาริย์ค่ะ อมิตาพุทธ กริณท์อันล็อกบรรยายค่ะ สวัสดีค่ะ